ในคลิปนี้ผมมาเล่น เอ่อ ไอ map Skibidi สองชั่วโมงจริง แต่ว่าจะตัดได้เหลือแค่ยี่สิบสองนาที เพราะว่าใครมันจะไม่นั่งฟังสองชั่วโมงบ้าเปล่า นั่นแหละ ก็ขอคนละไลค์ก็แล้วกันนะพร้อมแล้วไปดูกันเลยวันนี้จะเล่นสองชั่วโมงในแบบนี้แหละ ฟังกันได้จบละยี่สิบสองนาทีเองฟังเถอะ แล้วเมื่อเข้ามาใน map แล้วนะครับทุกคน แน่นอนสิ ตามลูกศรไปมันจะสอนเล่นอยู่ตอนนี้มีแค่ศูนย์บาท ก็เหมือน map เก่าแหละใช้รหัสเดิมด้วยรหัสที่เล่น ดูของแบบ ตอนนี้ก็เหมือนว่าจะอยู่ใน map แล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามีตัวแค่ตัวเดียว แน่นอนเลือก easy ใครมันจะไปว่าเลือกในแมแล้ว เริ่มแรกก็ต้องวางไปเลย นั่นแหละ จิ้ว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 ก็ต้องวางให้ครบไปนะ วางให้เต็มไปเลย โอเค ตอนนี้ wave สิบแล้ว ก็ใกล้จะจบแล้วแหละเหลืออีกสิบ wave ตอนนี้ใกล้จบแล้ว wave ยี่สิบแล้ว บอสออกมาแล้วด้วยเฮ้ย ขอบคุณที่นั่งฟังมาถึงตรงนี้นะ ถึงแม้อาจจะปิดไปตั้งแต่ตอนนู้น อยากจะปิด ถึงแม้มึงอาจจะอยากปิดไปตั้งแต่ตอนนู้นนะ แล้วก็ชนะอย่างง่ายดายก็บอสไม่ได้ยากอย่างนั้น ตอนนี้ก็ออกมาแล้วด้วย มี quest รับ quest ไป ซูมตู้ต้องสุ่มตัวละครอยู่แล้ว นี่เลย มาดูกันว่าจะได้ ถ้าจะให้เดา โอเค อาจจะไม่แย่ก็ได้ ตัวสีม่วง มันอาจจะดีก็ได้ อืม เอาตัวใหม่วางเลย มันจะเป็นตัวดีก็ได้นะเงี้ยวเงี้ยวฮะ อะไรวะนั่น คุ้มใช่ไหมเนี่ย ตั้งห้าร้อยคุ้มไหมวะเนี่ย โอเค ตอนนี้เวฟหกแล้ว เลือดก็ตาย เลือดก็หายไปหมดแล้ว ขนาดวางสามตัวนะยังระบาดรับมือไม่ไหวเลย ตูมโอ้อันนี้เลือกมีเดียมทำไมมันแพ้วะ ปกติไม่แพ้นะนี่ โอเค กลับมาเล่น easy โถ่เอ้ย กลับมาเล่น easy ใช้ตัวเดิมนี่แหละ ใช้ตัวโน้นไม่กาก ไม่รู้สุ่มทำไมเนี่ย ตอนนี้ชนะแล้ว โอเค ได้ตัวสามตัว ตอนนี้เสียงผมมันจะมึงคนง่วงนอนแต่ช่างมันเถอะ ตอนนี้เซ็งๆอยู่เหมือนกัน ก็ต้องใส่ตัวที่มีไว้ก่อนนะนะ ส่วนตัวที่ไม่ใช้แล้วก็ทิ้งไป ตอนนี้อยู่ในแมปแล้ว ซึ่งผมจะเลือกนี่เลย มีเดียม ปกติมั้ง อ่านไม่ อ่านผิดทอไป แน่นอนทีวีแมน มันฉายลำแสง ผมชอบคาเมล่า แต่ทีวีมันฉลาดดี ตอนนี้ก็เปิด skip wave ไป แล้วก็คูณ หนึ่งจุดห้า จะได้เร็วๆ เพราะว่าแต่ละครั้งมันช้านะ รอบนี้ก็ไม่ไม่น่าเป็นไรมั้ง รอบนี้จัดทีมมาใหม่ก็ไม่น่าห่วงอะไร ทำไมชอบสร้างเสียงแบบนั้นวะเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม ตอนนี้ก็ทีวีอ่ะใช้ได้ดีมากๆเลย น่าจะใช้ตัวนี้ไปอีกสักพักจนกว่าจะมีตัวดีๆมานั่นนะ ดูเซ่มันโจมตีไวนะ ศูนย์จุดสอง ไม่รู้เหมือนกัน โอเค จุดสองแล้วตอนนี้ เติมตีที่เจ็ดสิบห้า ซึ่งมันก็เยอะ ต่อไป อัพอีกหนึ่งขั้น จะได้โจมตีหนึ่งร้อย ศูนย์จุดสอง แต่เยอะก็ไกลอยู่เหมือนกัน นี่เลยเห็นไหม เคลียร์ได้ครับ ผมว่าผมวางตัวนี้เยอะๆ น่าจะดีกว่านะ ใช่ไหม ตอนนี้เวฟไกลมากๆแล้ว มันเวฟไกลๆเลย มาพากเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆสักหน่อย เดี๋ยวก็ต้องเติมเสียงเติมนู่นเติมนี่ แล้วนี่ก็ต้องเติมทีวีเพื่อจะได้ไม่บ้านจะได้ไม่พังนะ เอาละครับ ตอนนี้เวฟที่สามสิบแล้ว ดูเหมือนว่าจะผ่านได้ง่ายๆเลยนะ อืม เพราะว่าก็วางไปหลายตัวอยู่อะถ้าไม่ผ่านอย่างนี้ไม่รู้จะว่าไงแล้ว และในที่สุดก็ผ่าน โอเค ตอนนี้ออกมาแล้ว ก็พยายามมาหาไม่ใช่สิ ออกมารับของ ประมาณนั้น และก็ต้องมาสุ่มตัว เราเนี่ยเอาตัวดีดิเย้เซอร์นั่นแหละ ตัวนี้ดีมาก มันเป็น ขอสปอนไว้ก่อนว่าจะผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวต้นเกมไปเลย เฮ้ย โอ้ ตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกัน ตัวที่อยากได้มาสองตัวเลยเว้ย อืม เอาตัวที่ไม่ได้ใช้ออก เอาตัวที่มาใหม่ที่ได้ใช้ ก็ ใส่ใส่มันไว้ ไฟคาเมล่าแมนอ่านอ่านผิดขออภัย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไม่เป็นไร ขอบคุณที่ใส่ใจโอ้ยโอ้พูดเชี่ยแล้วเนี่ย พูดอะไรไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วพูดอะไรไม่รู้ทั้ง ไปเถอะ ได้เวลาต้องไปลุยกันแล้ว ว้าย เอาล่ะตอนนี้อยู่ในแมปแล้วซึ่งก็จะข้าม ไม่รู้ไม่ข้ามดิไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวที่ได้มาใหม่ก่อนนะ ตัวนี้เลย ก็กด skip wave ไปเพราะว่า ตัวระดับ legend หายากมหากาพย์ไม่รู้เหมือนกัน นะมหากาพย์มั้งไม่แน่ใจ นั่นแหละ ตัวนี้เป็นตัวที่ตีติดไฟ มันไม่ได้ตีหรอกมันพ่น จากเครื่องพ่นแก๊สอะไรสักอย่างแหละ ถึงก็สีถือว่าดีแล้วนะมันจะสามารถ burn ทำให้ Skibidi โดนเผาได้นะ อืม Skibidi Toilet ใช่แล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันเวลาไม่มีอะไรทำก็วิ่งเล่น แต่ถึงแม้ damage มันจะน้อยแต่ว่ามีไฟที่ช่วยกัดกร่อน ช่วยเผาดีมันไม่กัดก่อนมันไม่ใช่สารน้ำกรดซะหน่อย ใช่นั่นแหละ ไฟที่ช่วยไหม้ ทำให้ไหม้ทำให้ศัตรูไหม้ไม่ ไม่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  ตัวนี้ผมอัพได้แค่ ขั้น แนะนำให้ถึงขั้นที่อัพแปดร้อยห้าสิบอะแล้วก็พออัพขั้นแปดร้อยสิบ เสร็จปุ๊บไม่ต้องไปอัพเรือนเลยเพราะว่าขั้นต่อไปมัน เปลือง นี่เลยตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกัน damage โคตรเยอะ ถึงแม้ damage ตอนนี้ก็แค่สองร้อยก็เหอะ สี่ร้อยละ ก็อัพมานะอัพถึงเวลสาม แล้ว อัพไปตันไปเลยตัวนี้เพราะว่ามันใช้ค่าอัพน้อยเรียบร้อยตัน ผมว่าผมจะวางตัวนี้เรื่อยๆนะ ประมาณนั้น ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ออกมาสุ่มสามรอบ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะมึงได้นะนะ โอ้ก็อย่างน้อยก็ได้ legend ดีเจหรือเปล่าวะเอาหมากาบเออเรียกหมากาบ ผมหาดาวแดงไม่เจอผมเลยมาหาในเอเลดดาวแดงหาในเอเลดก็เปล่าไม่รู้เหมือนกัน อืมเลือกนี้ดีไหมไม่ไม่ไม่ นี่ละกันสามดาว ดาวแดงผมไม่รู้นะนะว่าหายังไงเพราะว่ากลับมาเล่นเหมือนกัน กลับมาเล่นในหัดใหม่ด้วยอะไรหลักๆไม่ได้เล่นขี้เกียจหลักๆเล่นอย่างอื่น แน่นอนเริ่มแรกเราก็ต้องวางตัวนี้เลย วางไปเลยตัวต้นเกมที่ดี ตอนนี้เวฟสิบเอ็ดซึ่ง ถ้าผมเดาทุกๆสิบเอ็ดเวฟเนี่ยแหละ มันจะมี ability มาให้เลือกอยู่ซึ่งก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ แต่ตัวแม่งจะหลุดแล้ว ไม่แย่ก็เฮียเลย จะหลุดอยู่แล้วเรียบร้อย อืมขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะว่าเมื่อกี้แพ้ตายขี้เกียจก็ไปเล่นด้วย ก็ช่วยไม่ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นชิคเก้นแมน ไหมใช่วะ อืมช่างมันเถอะ ไปเล่นกันต่อ ฟาร์มตังอ่ะนะถึงแม้ครับ รอบนี้ที่ผมไม่เตือนก็คือผมเว้นระยะห่างจากไมค์แล้วถ้าพวกคุณยังเอาหูมาติดอีก คุณก็จะโดนผมจำสเก นั่นแหละ อย่าหูมาใกล้ อย่าหูมาใกล้โทรศัพท์มากเกินไปและแกรน รอบนี้ก็ เอาเป็นว่าเลือกธรรมดาไปก่อนแล้วกันปกติ พวกผมแค่มาฟาร์มตังเฉยเฉยไม่ได้มาทำอะไร ขนาดนั้น นั่นแหละมา ตอนนี้ก็จบไปแล้ว ตึงไหมสำหรับการที่มาทำ sound effect เอาเองทำจากปากเลยไม่ขี้เกียจไปหาเฉยๆนั่นแหละ คุณอาจจะคิดว่าผมขี้เกียจเกินไปแล้วก็ใช่คุณคิดถูก ไม่อยากไปหาเพราะว่า อาจตั้งแต่เช้าตี ประมาณตีแปดแล้วมาเล่น อาจเสร็จตีสิบ แล้วก็มาสุ่มตัว สุ่มไหมไม่สุ่ม สุ่มไหมแต่กูตอนกูในตอนนั้นทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยจะช่างมันเถอะ มีบ่นตัวเองบ้าง คนที่มานั่งดูเนี่ย มานั่งฟังบ่นอีกช่างมัน คนดูอาจจะไม่ช่างคนคนดูอาจจะปิดไปเลย <sighs> สุ่มตัวเสร็จแล้ว แม่งดูอะไรนักหนาวะเนี่ย ไม่เข้าใจตัวเองในตอนนั้นเหมือนกัน <sighs> และในตอนนี้ก็อยู่ในทีมแล้วนั่นแหละ ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆอยู่นะอ่าฟาร์มเสร็จ ก็ต้องไป นู่นโอเคชนะแล้วอืมง่ายดีเหมือนกันแฮะชนะ แล้วง่ายดีเหมือนกันแฮะอ้วนเหมือนเดิมเพื่อนเหมือนตอนนู้นเลย ตอนนี้ก็ต้องมาสุ่มตัวนะครับ มีอยู่ประมาณ สองพันไหมอ่านอ่านมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่า อยู่ไกลหน้าจอแต่ไม่เป็นไร ผมก็จะมาซูมไอ้ตัวข้างล่างมากกว่าหรือไม่ก็ซูมไอ้พวกนี้แหละ นี่นี่นี่ไอ้พวกนี้เลย ผมว่าผมจะเลือกซูมไอ้นี้นะ เพราะว่ามันน่าจะดีกว่านี่เลย อืม ถึงไม่จะได้ตัวดีก็ไม่เป็นไรถ้างั้น ซูมเลย ตัวนี้ได้อะไร กอลี่กอลี่กอลี่ไอ้สัตว์กอลี่ ไป ได้นักธนูมา กอลี่บายนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก ในเมื่อได้ตัวใหม่มาก็ต้องเอาไปใช้ ตัดตัวที่ไม่ใช้ไป แต่ตัวนี้น่าจะดีกว่าดู เอฟ เอส ด้วยไปกันเถอะ มารีวิวตัวพระเอกในแมปในไม่ในในคลิปนี้ ถึงแม้จะโผล่มาตอนท้าย ซีโร่บอกว่าพระเอกเนี่ยมาตอนท้ายใช่เหรอวะ พระเอกมาแล้วประมาณนั้นนะ คนที่ดูเตอร์เมนซีโร่มาก็น่าจะรู้นะ คูณห้า skip นี่เลยผมเลือกระดับยากด้วยนะ แต่มันใช่ค่าวางห้าร้อยแต่ตอนนี้ผมไม่แค่เลยสี่ร้อยสามสิบ น้อยเกิน ก็ไม่เป็นไรปล่อยเข้าฐานไป อืม อดเปรี้ยวไว้กินหวาน สุภาษิตไทย โอเคถูกมันก็ตังครบแล้วก็วางเลย ดูเหมือนว่าตัวนี้จะเป็นการโจมตีที่ทะลุ เจาะด้วยแบบ มาสองตัวแล้วยิงไปยิงไปโดนตัวเดียวแต่ว่ามันเฉียวไปโดนอีกตัวประมาณนั้น ยิงทะลุเข้าใจไหม ผมว่าผม ผมว่ามันมันดีอยู่นะ นี่เลยแล้วไม่โคตรแรงแล้วก็ยิงไวด้วยแถมทะลุตัวด้วย ผมมีข้อเสียในตัวนี้ อ๋อ ผมที่ไม่มีเอ่อ ตัวปั๊มตัง แล้วจะอัพตัวนี้ได้ยังไงวะเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมก็ไม่หาตัวตังแต่มันไม่มีจริงๆอ่ะ แม่งมี มีสุ่มอยู่สองตู้หรือจะสุ่มอะไรแล้ว ไม่รู้ด้วยดีว่ามันจะรี มันจะรีตอนไหน มาเล่นวันอาทิตย์เนี่ย ธรรมดาไม่เล่นหรอกวันธรรมดาทำไปทำกันบ้านมั่งทำโน่นโน่นโน่นนี่นี่เนี่ย แต่แหละ ส่วนมากจะลงวันอาทิตย์นะ นี่เลย วันนี้ก็จะลงสักประมาณตีสามตอนนี้ตีหนึ่ง โอ้ย แต่ผมว่าตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยมันดีจริงๆดีจริงนะ นี่ นี่เลย ผมว่าผมจะทำเอาไปทำปกคลิปด้วย คุณอาจจะมองไม่เห็นก็ได้มันอาจจะซ่อนไว้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะซ่อนทำไม แต่ตอนนี้ผมไม่อยู่ผมไปกดบันทึกภาพตอนนี้กลับมาแล้ว กลับมาอีกทีก็ตัวนี้ตายนั่นแหละ โถ่ ยิงยิงมันเอา เฮ้ยอย่าค้างนี่โอเค ผมว่ารู้สึกเรื่องเหมือนเกมนี้มันจะค้างๆนะตอนเล่นเลยแหละ ตอนเล่นไปที่ตอนที่มีตัวเยอะๆตัวใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมว่าผมสวมได้ตัวนี้มันอาจจะเป็นฟ้าประทานก็ได้นะ แต่คนอื่นสุ่มได้ตัวดีๆเช่น godly mythic แต่กูได้ตัวนี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นพระสงฆ์ของพระเจ้า โอ้ย ไม่แย่ อืม โอเคถือเหมือนบอส wave นี้จะออกมาแล้วเลยอีก เยอะเลย ที่เหลือผมว่า ผมว่าจะวางตัวนี้สแปมตัวนี้ตัวอย่างตัวนี้อย่างเดียวเลยเพราะว่า มันดีมากๆเลยนะเนี่ย damage ก็แรงด้วย ห้าพันตีแป๊บเดียวเอง ผมไม่ได้ดู ดี พี เอส ข้างนอกด้วย อาจจะ อาจจะ ดี พี เอส สักประมาณหนึ่งพันไปหนึ่งหมื่นเลยไม่รู้คิดไปเรื่อย ไม่แน่ใจเหมือนกัน วางอีกตัว คือผมจะไม่กดข้ามเลยนะในนี้เพราะว่า อยากให้ดูประสิทธิภาพมันเต็มๆนะ ผมจะไม่กดข้าม ตอนนี้ก็พวกคุณถ้าพวกคุณดูมาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องขอบใจมากเลยนะ รวมถึงเพื่อนรวมถึงเพื่อนผมด้วย ผมจะตั้งเป็นวิดีโอพรีเมียมเหมือนเดิมนะ นั่นแหละ ไม่ใช่เท่าไหร่ ละมั้ง มั้งมั้งนะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่า ผมจะอาจจะไม่อยู่นะเบอร์พอดีพี่แรกโอเคกลับมาแล้ว ซึ่งผมวางไปสองตัวแล้วแล้วก็อัพ จะไปพวกนี้ตันไปเลย ตอนท้ายผมว่าโอ๊ยเริ่มเจ็บหลังแล้วเหี้ยหนักมาก โอเคกลับมาแล้ว หลังกูไม่เป็นไร นั่งหลังคู่บ่อยๆมันก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่มันสบายอะขี้เกียจนั่งหลังตรง ตอนนี้ตัวปัญหาได้ออกมาแล้วอ้าว ตัวปัญหาตายแล้ว ถ้าผมใช้ตัวไอ้นู่นอะไอ้สปีกเกอร์ลอยได้อะไอ้ลำโพงบินอะ ป่านนี้ต้องให้มันวนก่อนนะถึงจะจัดการได้แต่ตอนนี้ตัวนี้ ไม่ต้องรอให้มันวนเลยข้ามเลย ผมว่าตัวนี้มันดีนะ สำหรับคนผู้เล่นใหม่นะสำหรับผู้ผู้เล่นเก่าก็ไปหา godly เอาเองแล้วกันผมไม่มี ผมว่ามีผมก็อยากได้ mythic นะงั้นรอบหน้าไปหา หา mythic กันเถอะ อืม ผมว่าผมหา sound effect ที่มัน ไม่จังหวะดีกว่า ไม่ไม่หาดีกว่า เอาวันเดิมนี่แหละ ไอ้ที่แบบดังตื้อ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 กูว่า ว่าคนดูกูน่าจะเบื่อพอดีเออ อะไรเนี่ยผมคิด คิดไปคิดมา เออ ผมว่าตัวนี้สามารถพาผมผ่านได้แน่นอน แน่นอน ละมั้ง นี่เลยไอตัวใหญ่นี่ รอบที่แล้วผมแพ้เพราะไอตัวนี้แหละ แล้วมันก็โดนฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ละมั้ง ผมว่า ไอตัวนี้มันใช้ได้เลยนะ ธนูสวรรค์เอาไปไง ทูตสวรรค์ถือธนู เป็นไงชื่อ ใช้ได้ไหมล่ะ แต่ผมว่ามันดีจริงๆหายปรืดหายปรืดประมาณนั้นเอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้เริ่มเริ่มเริ่มไม่ดีแล้ว ชิบหาย เริ่มดีแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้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  ต้องวางเพิ่ม พวกแกจะได้ ไอ้ เฮ้ยเสมาในคอ ดูเหมือนว่าจะกลับมาเป็นปกติละ ตอนนี้สถานการณ์ปกติ อืม เฮ้ยเดี๋ยว ตัวนั้นมาอีกแล้ว เริ่มเป็นปกติ อีกแล้ว ละมั้ง นะ อืม อืม ผมว่าผมผ่านนะ ยิงไปเรื่อยๆ ก็มีบ่นเรื่องขอบ่นเลยก็เรื่อง YouTube เนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะไม่ ทำไมมีคนดูน้อยจังเลยมันอาจจะโดนปิดกั้นละมั้ง มั้งนะ ไปดูวิธีไปดูวิธีมาแล้วเขาบอกว่า ให้ทำปกคลิปดีๆน่ากดประมาณนั้น ไม่รู้ปกคลิปนี้มันจะน่ากดหรือเปล่านะ ไม่รู้มันจะขึ้นฟรีได้พวกคุณหรือเปล่า แต่ผมชอบกดหนึ่งไลค์พอ คนละหนึ่งไลค์มั้ง ถึงมีคนกดให้ผมไลค์เดียวผมก็ทำต่ออยู่ดี โอเคเดี๋ยวเราจะผ่านมาไกลมากๆ เรียบร้อย ก็ต้องขอโทษสำหรับคลิปที่แล้วเหมือนกันที่แบบว่า มันเสียงดังเกินไป นั่นแหละ อืม ผ่าน แน่นอนว่าต้องผ่าน อย่างแน่นอน เรียบร้อยผ่าน เออ ก่อนป่าก่อนจากกันไปนะ ก็ขอขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วกัน